วันนี้มี FC เดินทางมาหาเด็กที่บ้านนะคะ มาหลายท่านเลยนะคะ เดี๋ยวแม่เกียงให้ชมบรรยากาศยาวๆกันเลยนะคะ ว่า FC มาแล้วลูกๆที่บ้านนี้เป็นยังไงบ้างต้อนรับแบบไหนบ้างนะคะ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะคะ
ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
แม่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 มาจากไหนเนาะ
ขอนแก่นค่ะ
ขอนแก่นเนี่ยน่ารักมากเลย ฮัลโหล <laughs> พูดได้เป็น
วิเศษนี่ไงวิเศษ
มาเยี่ยมน้องวิเศษค่ะ
ไม่เสียค่ะ
ไม่สบายเหรอเห็นว่าตอนนั้นมากับแท็กซี่เนาะตอนนั้นตัวแข็งๆอันนี้อ่อนแล้ว
ใช่ใช่แข็งแข็ง
อ่อนแล้ว
อ่อน
นี่ขนาดอ่อนยังขนาดนี้เลยนะ
ดูคลิปตอนที่ว่า อะไรนะเริ่มขยับหัวได้
ใช่ใช่ใช่
คนดู10 ล้านเนี่ยเนาะตอนนั้น เกือบ10 ล้าน
15 ล้านแล้ว
15 ล้าน
15 ล้าน
วิเศษ
นี่เห็นไหมทุกคนก็อยากจะถ่ายรูปกับวิเศษกัน
หล่อนะนี่
น่ารัก
ตอนนั้นปั่นจักรยานนะ
นายสวยยังตอนเด็ก
ถอดก็ได้
ๆไม่ถอดก็ได้ไม่เก่งเอาไว้
แฟนพันธุ์แท้จำชื่อลูกได้ นี่ใครเอ่ยรู้จักไหม
เดี๋ยวจำชื่อได้
เดี๋ยวดูก่อน
ใครใคร
สมชาย
อ้าวโอ้โหแฟนพันธุ์แท้จริงๆเลย
น้องจะจำเก่ง
สวยจังเลย สามสีเห็นตั้งแต่เกิดลูกแม่แตงกวาใช่ไหมตอนนี้ใบตองใบตาล
อ๋อไม่ต้องไปตานแม่แตงกวาค่ะลูกแม่แตงกวา
แม่แตงกวา นี่ไง
ใบตองใบตัน
สมชัยอันนั้น
อ๋ออ๋อ
โอ้น้อง
สมชัย
พูดถึง
สมชาย
พูดลูกแม่แตงกวาเออใช่ใช่นี่
ได้นี่แตงกวาใบตองใบตาล
ใบตองใบตาล
โอ้ยน่ารักจังอ้วนมาก
โอ้น้องก็มี
อันนี้ทำหมันแล้วเนาะ
ทำหมันหมดแล้วค่ะ
ดุใช่ไหม
อันนี้ลุงปุ้น ลุงปุ้น
จำได้หมดเลยเก่งมาก
โอ้ยนอนเปด้วย
เด็กใหม่ไงเด็กใหม่
นอนเป
จำได้ไหมเอ่ย ยายไข่หวาน
ใครว่า
ไข่หวานตอนนี้น่ะเหมือนแม่นกน้อย
ใช่ใช่ใช่
จะถ่ายรูปไข่หวาน
แฟนพันธุ์แท้จริงๆเลย
ไข่หวาน
แฟนพันธุ์แท้จริงๆเลยนะ
น้องเขาจะติดตาม
อันนี้ใช่อันนั้นไหมลุง
แต่จะดูแค่แทบทุกคลิปเลย
น้องแคร์นี่แฟนพันธุ์แท้เลยอ่ะ
อันนี้ชื่ออะไรนะ
อันนี้ใครเอ่ยปลาทู
ปลาทูตัวโตมาก
นั่นเนี่ย มารับลุงปุ้นกับปลาทูมารับแขกเหรอลูก
ลุงปุ้น
ลุงปุ้นข้าวปุ้น
ก็คืออายุมากแล้ว
แม่แก้วตานี่แม่แก้วตาหายแม่แก้วตา ระวังโดนตบ
กับคนเขาไม่ตบเขาตบแต่พวกเดียวกัน
แต่ถ่ายปลาทูเป็นพี่น้องกับดอกแก้วใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะกับดอกแก้วกับน้องพลอย โอ้ยเนี่ยแฟนพันธุ์แท้จริงๆเลยจำได้หมดเลยอ่ะ รู้ว่าน้องเพชรมากับพวกดอกแก้วกับน้องพลอย
สวัสดีค่ะ
เนี่ย
อันนี้ชื่อถั่วงอก
ถั่วงอก
ไหนไหนถั่วงอก หรือว่าขนุน ไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อ มะยมมะยมที่ว่ามีอะไรนะที่พี่น้
ชื่นใจมากเลย
องตายใช่ไหม
ใช่ใช่ชื่อ
ที่ว่าถั่วแดงถั่วเขียวแล้วก็ถั่วดำอ่ะ
โอ้โห ชื่นใจมากเลยที่ FC จำลูกเราได้แบบ
อ๋อ
เกือบหมดทุกชื่อเลยอ่ะชื่นใจมากขอบคุณนะคะ
โอ้ยน่ารักจังเลย
เราไปดู
อยู่นี่มีแต่แมวสวยๆนะแมวขนฟูๆเนี่ย
กลัวแอบใหญ่เลย
ให้ข้าววันละกี่ครั้งไม่แกงสองครั้งจะอันนี้ไข่หวาน
โอ้ยไข่หวานต้อนรับคุณยายคุณ
ไปวัน
ไข่หวาน
ให้คุณยายลูบหัวด้วย
อันนี้ดวงเด่นหรือเปล่า
ไทย
เอ้ยคุณยายลูบหัวด้วย
ไทยแม่หน่อย
แม่หนึ่งสองสามโอเค
ตัวเล็กน่ารักจังเลยใช่ไหมไข่หวานน้องไข่
ไข่หวาน
FC จำชื่อได้ไหมกระทั่งดวงเด่นน่ะ
หวาน
แบบ
โรงเรียนจะคล้ายๆกับใบเงินแต่ใบเงินมี
คือรุ่นย่อยๆแบบออกมาเนี่ยน้อยคนที่จะจำชื่อได้นะถ้าคนไม่ติดตามจริงๆอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ ตัวเล้ง
ต้องคนแบบว่าติดตามแบบ แฟนพันธุ์แท้จริงๆถึงจำได้อ่ะ
อุ้ยแม่ปีนแม่
อุ้ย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 ปีนหลังคุณยายเหรอลูกเพชรเอ้ย
อันนี้น้องเพชร
เพชรปีนหลังคุณยายเหรอ
เคยเลี้ยงแมวตอนเด็กๆ14ตัว สมัยเด็กๆพากันเลี้ยง
<laughs>
ได้
มีทุกสีเลยมีทุกลาย
เนี่ยพี่ต้มเนี่ยกลุ่มเนี้ยเขาจะไม่กลัวเนี่ย
อ่า ที่ข้าวต้ม
มีข้าวเจ้ามีปลาทูมีลุงปุ้น มีน้องเพชร
น้องเพชร
มีพี่ต้มพวกนี้เขาจะไม่กลัว
เห็นในคลิปบอก
เมแค่มาดูข้าวต้มนี้ตั้งแต่กรุงเทพแล้วเนี่ย
เอามาอยู่นี่แหละ
ตั้งแต่ปังปอนนะข้าวต้ม
ใช่
มีตะกร้าเยอะแยะเลย
ให้นอนค่ะ น้องเพชรน้องเพชรก็รับแขกดี
รับแขกดีนะนี่
นี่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 น้องเพชร
เดินตามตลอดเหรอ
นี่ปลาทูค่ะปลาทูก็รับแขกดี
เอาปลาทู
เนี่ย
กับ
เพชรแล้วก็ดอกแก้ว
บอก
แล้วก็ลุงปุ้นลุงปุ้นนำหน้าไปลุงปุ้นเดินไปเร็ว พระเจ้าเดินไปนำหน้าเออเก่งมากเก่งมาก
อันนั้นบ้านชายทะเล
เก่งมาก เก่งมากฝนตกเฉยๆแฉะหน่อยนะคะ
ค่ะ อ่า
ดวงดีชอบเล่นไอ้หมุนหมุน
ค่ะ ระวังระวัง
มาห้องชายทะเลแล้ว
ห้องชายทะเลเหรอคะ
เนี่ยนี่
ใช่ใช่
ก็เหมือนมีเป
นี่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 เดินตามนี่นี่
นี่ใช่ใช่ปลาทู
มีเปเล็กๆให้ด้วย
ก็เลยเป็นชายทะเล
ห้องชายทะเล นี่กลัวนี่แม่ถั่วพูกลัวดูดู
แม่ถั่วพูเมียวเมียวเมียว
ทำไมไปอยู่อย่างนั้น
ถั่วพูกลัว มานะไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวโอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอา
เอาชินจังแอบอยู่ตรงนี้
ชีสเค้ก
ชินจังแอบอยู่ตรงนี้
ชีสเค้ก
ชินจัง
โอ้ยชินจัง
แอบอยู่
เอาแอบอย่างนั้นไม่เห็นนะนี่
ดินเย็นไงนั่งดิน
เออ
<laughs> ทัศนศึกษา <laughs> มาดูลูกๆแมวนะคะ FC มาจากขอนแก่นนะคะน่ารักมากๆเลยเดินทางมาจากขอนแก่นด้วยรถตู้นะคะมาดู น้องแมวที่บ้านเรานะคะ ลูกๆก็มาต้อนรับกันใหญ่เลยโอ้ยลูกหนูหนูไม่กลัวลูกไม่กลัวลูกไผ่ทองไผ่ทองแม่อยู่นี่ค่ะลูก
ไปทองจากสุพรรณบุรี
ใช่ใช่อุ้ยจำแม่นเลยมาจากสุพรรณบุรีโอ้ไปไปลูกไปเข้าบ้านลูกเข้าบ้านโอ้หนูเข้าบ้านไปแล้วนะคะ
อันนี้ข้าวเจ้านี่
กลัว ข้าวเจ้าใช่ใช่ข้าวเจ้า
ไหน เสียลงสิ
คุณแคร์นะจำแม่นมากเลยนะคะ
ข้าวเจ้าเห็นไหม
จำแมวได้แม่นมากเลยเขาเป็นแฟนพันธุ์แท้เขาดูทุกช็อตเลยนะคะ
เจ้า
พี่ต้อมพี่ต้อมเดินไปเร็วรับแขกเร็ว พี่ต้อมเดินไปลูก
ไปอยู่ตรง
พี่ต้อมครับ
ถ่ายรูปกัน
มีของเล่นด้วย
<laughs>
มาเด็กๆมาเล่นนี่โอเลี้ยงก่อน สมศรีสมศรีหรือสมใจที่
มาเด็ก
ตั้ง
สมศรีสมใจค่ะลูกของสมศรีใช่ใช่
สมใจครับ
ๆอ๋อมีชิงช้าผูกให้นั่ง
เป็นช้าผูกแค่หน้า
โอ
<laughs>
้
พี่ต้มลุงปุ้นปลาทูน่ารักมากเลยแล้วก็แม่แก้วตาต้อนรับแขก มาเยือนถึงบ้าน
แขกดีมาก
ปลาทู
จะเดินตามตลอด เดินตามมาได้ดี
โอ้ลุงปุ้นนี่10 กว่าปีแล้ว
<laughs> น่าจะนะคิดว่านะน่าจะเป็น10
นะ
ปีแล้วนะคะ
น้
ใบตาลอยู่ไหนเนาะเห็นใบตาลคู่ใบตอง
ใบตาลน่าจะอยู่บนห
อ่า
ลังกงตรงโน้น
อ่า อันนี้น่าจะเป็น
ำอะไร
มันแก้วไม่ใช่
ใช่ใช่มายม
มะยมมะยม
มายมจะแอบจะกลัวมากมายมกลัวมาก
มะยมไม่ใช่มานี่
ที่กลัวเหรอ
กลัวมากค่ะขี้กลัวมาก
โอ้แก
มะยม ถ่ายรูปมะยมก่อน
ซ่อนแอบ แปลให้น้องฟังหน่อย
เขากลัวเขากลัว
ถ่ายภาพให้ด
น้องูเมย์อย่าไปใกล้เขา
กันนะคะว่า
น้องกลัวอ่ะดู
มีทุกท่านมาชมน้องๆเป็นยังไงบ้างนะคะให้ดูบรรยากาศอู้ดูดูดูนี่เขาดมกระเป๋าดม
ตานี่น้องเดย์
<laughs> จะขโมยกระเป๋าแล้ว
เขารับแขกเก่งนะพวกเหมียวเหมียว มีพวก ไม่ค่ะ มีพวก เขามาเยี่ยมบ่อยไหมเขาพวกที่ ชอบแมว
FC
FC น้องเล็กสุด
ไข่หวาน
กี่เดือน
นี่รับแขกนะเนี่ย
น่ารักมากเลย
กี่เดือนแล้วลายเขา
น่าจะ2 เดือนกว่าๆหรือเปล่าไม่แน่ใจ2-3 เดือนประมาณนี้แหละค่ะ3 เดือน
เนี่ย ฝนเลยไหม
เอาฝนเล็บฝนเล็บ
ระวังอ๋อดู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 แต่ละคนนี่เนาะ
ตอนรับแขกดี
ดูน้อง
เป็นเจ้าบ้าน ชอบมาอ้อนเขา ชอบ
<laughs> ดู
อันนี้กลัวตลอดเลย
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวไม่กลัวแล้วไงเลิกกลัวแล้ว
ข้าวเหนียว
ตอนแรกๆมาจะกลัวตอนนี้ไม่กลัวแล้ว
กลัวแล้วเหรอ ใบบุญน่ารักมากเลย
โอเคนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ค่ะ ช่วยค่าอาหารน้องๆค่ะ
ขอบคุณมากๆค่ะ
แม่ค้าของน้อง
โอ
เอาไปยืนค่
้ขอบคุณมากๆ
ๆ
ะ
ค่ะขอให้คุณแม่สุขภาพแข็ง
ได้
ค่ะ
แรง
อ่ะ
แล้วก็ขอให้น้องแคร์
น้องเมย์
แล้วก็
ค่ะ
น้องเมย์กับ
คุณโรเบิร์ต
คุณโรเบิร์ตเดินทางปลอดภัยนะคะที่ไหนนะเยอรมันกับอาทิตย์หน้าใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ เยอรมัน ค่ะ ค่ะไปที่หน้าค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านมากๆค่ะ
ค่ะเดี๋ยวว่างๆแวะมาใหม่แม่เกียง
ขอบคุณค่ะค่ะ
ถ้ามาปีหน้าเราใหม่
เดี๋ยวบางทีอาจ จะส่งอาหารหรืออะไรมาให้
ค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวส่งที่อยู่ให้กับน้องเมย์
ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะ
KT 2.5ตลอดเนาะ
บ๊ายบายขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย ค่ะเช่นกันค่ะ